หัวข้อ 4.7 นะครับ คอมเพรสเซอร์แบบเปิดนะครับ คอมเพรสเซอร์ที่มี ตัวขับครับตัวต้นกำลังที่อยู่ภายนอกเนี่ย ต้องมี gland หรือว่าซีลนะครับ ในช่วงที่เพลาอ่ะ มันผ่าน จากตัวเสื้อหรือตัว crankcase ออกมานะครับ ซึ่งอันนี้เรียกว่าเป็น Open Compressor นะครับ ก่อนหน้านี้ที่เราดูอ่ะมันเป็น Hermetic หรือว่า Semi Hermetic Compressor ใช่ไหมครับ ก็คือตัวมอเตอร์ มันอยู่ใน housing เดียวกับ compressor ไปเลยอ่ะ แต่อันนี้คือ compressor เหมือนมีตัว compressor แล้วก็มีเพลายื่นออกมา แล้วก็มาต่อกับมอเตอร์ข้างนอก นะครับ ที่เขาบอกว่าต้องมี gland หรือซีลก็คือไอ้ตรงนี้แหละครับ ที่มันจะต้องคอย กันไม่ให้ พวก น้ำยาหรือว่าน้ำมันคอมเพรสเซอร์อะไรข้างในไอ้น้ำมันใน crankcase อะไรเงี้ยมันออกมาปนกับข้างออกมาข้างนอกรั่วออกมาข้างนอกได้นะครับ แต่ถ้าเป็น hermetic ก็คือทั้งหมดนี้มันเป็น housing เดียวกันอย่างเงี้ย รั่วเลอะอะไรมันก็จะอยู่ข้างในแต่มันก็ต้องมีพวก ซีลหรือ gland พวกนี้อยู่ดีนะครับ อ่ะนี้ หัวข้อนี้เข้ามาดูคอมเพรสเซอร์แบบเปิดนะครับ ไอ้ตัวแรงขับครับ ก็จะมาจาก มอเตอร์ที่อยู่ภายนอกนะครับแล้วก็เป็นมอเตอร์ระบายความร้อนด้วยอากาศ หรืออาจจะใช้ prime mover หรือว่า ต้นกำลังอื่นๆก็ได้นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวไปดูรูปที่ผมไปตัดมาจากเน็ตหน่อยนะครับ จะได้พอนึกออกว่า เป็นยังไงนะครับ ที่เห็นนี่ก็จะเป็น นี่ลูกสูบนะครับน้ำยาเข้าน้ำยาออกจากคอมเพรสเซอร์อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็น crankcase นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น เพลาที่ต่อมาจาก มอเตอร์หรือตัวขับข้างนอกนะครับ ซึ่งถ้าสมมติอันนี้เป็นเพลาใช่ไหมครับ แล้วก็นึกภาพว่ามัน ลึกลงไปในจอครับต่อกับเพลาขับที่มาจาก มอเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นช่วง ตรงเสื้อของ crankcase ตรงนี้ ก็จะต้องมีซีลป้องกันไว้ไม่ให้ไอ้น้ำมัน หล่อลื่นอะไรพวกนี้มันออกไปข้างนอกนะครับ หรือว่ากันไม่ให้ ไอ้ฝุ่นละอองภายนอกความชื้นภายนอกเข้ามา อยู่ใน crankcase อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ดูเลยไปถึงตำแหน่งอื่นด้วยนะครับ อย่างนึกภาพตรงนี้มันก็จะหมุนใช่ไหมครับเวลามอเตอร์มันขับก็หมุน แล้วตัว linkage ตัวนี้ครับ linkage ตัวนี้มันก็จะคอยดึงลูกสูบนะครับให้มันขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็อัด น้ำยานะครับ นึกออกไหมครับก็ตัวนี้ crankcase ตัวนี้มันก็จะหมุนใช่ไหม linkage ตัวนี้ แล้วมันก็จะคอยดึงไอ้ตัว ก้าน ก้านสูบอันนี้ ให้มัน ขึ้นลงหรือขยับซ้ายขวาแบบในรูปนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะได้คอยอัดน้ำยา ตรงเพลาเนี่ยครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีตำแหน่งของ packing หรือว่าซีลต่างๆ เช่น ตรงนี้ก็จะเป็นซีลตัวหนึ่ง เขาเรียกมันว่า oil scraper ring ก็คือเหมือนเป็นแหวนรีดน้ำมันอะ ในห้อง crankcase เนี่ยมันจะมีน้ำมันหล่อลื่นใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะคอยรีดน้ำมันของเพลาอะครับ ไม่ให้มันหลุดเข้าไปในตัวในห้องก้านสูบอันนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีที่เขาเรียกว่าเป็น packing นะครับ เป็น pressure packing ก็เป็นตัว คล้ายๆเป็นเชือกอะคล้ายๆเป็นเชือก packing เนาะ ก็จะพันอยู่รอบๆเพลานะครับ ไอตัวก้านสูบนี่ก็เวลามันวิ่งเข้าออกเข้าออกเนี่ย ตัวนี้ก็จะคอยกันไม่ให้น้ำยาเนี่ยมันหลุดออกไปข้างนอกนะครับ เสร็จแล้วในห้องตรงนี้ครับ ตรง chamber ที่เป็นก้านสูบเนี่ย มันก็จะมีซีลอีกอันหนึ่งนะ เหมือนเป็นซีล อีกชั้นหนึ่งที่ว่า สมมุติซีลนี้กันน้ำมันใช่ไหมครับ แต่อาจจะมีน้ำมันบางส่วนหลุดเข้ามาในห้องนี้ก็จะมีซีลนี้กันไว้ ไอ้ packing ตัวนี้กันไม่ให้น้ำยามันรั่วออกไป ข้างนอก กระบอกสูบ แต่มันอาจจะมีบางส่วนหลุดออกมาได้ ก็จะมีซีลตัวนี้คอยกันไม่ให้ น้ำยาตรงนี้มันเข้าไปปนกับ ไอ้น้ำมันอีกข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นซีลอยู่หลายชั้นเหมือนกันนะครับ อ่ะก็ให้ดูว่าไอ้ที่เขาพูดว่าเป็น packing เป็นซีลเป็น gland อะไรพวกนี้มันก็คือไอ้ตำแหน่งอะไรคล้ายๆพวกนี้ แต่ว่าเมื่อกี้ที่เขาพูดก็คือ เน้นๆตรง ซีลระหว่างเพลาของตัว crankshaft เนี้ย กับตัวมอเตอร์ที่ต่อออกไปข้างนอกนะครับ อ่ะมาอ่านต่อนะครับ ตัวขับเนี่ยนะครับอ๋อไม่ใช่ที่อันนี้อ่านแล้ว คอมเพรสเซอร์แบบเปิดนะครับ ก็ เป็น เรียกว่าใช้กับ สารทำความเย็น บางตัว คือเหมือนเป็นข้อกำหนดเลยนะครับ ว่าต้องใช้แบบนี้กับสารทำความเย็นบางตัว เช่น แอมโมเนียนะครับ ซึ่งมันไม่ compatible กับทองแดง ที่ใช้ใน มอเตอร์ไฟฟ้านะ คือ สารทำความเย็นแอมโมเนียเนี่ยมันมีฤทธิ์กัดกร่อนเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเอามันไปไว้ใน housing เดียวกับมอเตอร์เนี่ย แอมโมเนียมันก็จะไปกัดกร่อนทองแดงที่อยู่ในตัวมอเตอร์อย่างนี้นะครับ คอมเพรสเซอร์แบบเปิดก็อาจจะขับด้วยสายพานก็ได้นะครับ หรือว่าต่อตรงนะครับกับชาร์ฟของมอเตอร์เลยก็ได้ ดูยังไงดี เช่น สมมติอันนี้เป็นมอเตอร์ขับเนาะต่อเพลามา ถ้าเพลาตัวนี้จะต่อเข้ากับคอมเพรสเซอร์เลยก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่ก็มีมอเตอร์ใช่ไหมครับ มีเพลาขับ แล้วก็ผ่านชุดพูเล่อันหนึ่งนะพูเล่อันหนึ่งเนาะ แล้วก็ต่อด้วยสายพาน แล้วไอ้เพลาตรงนี้ค่อยต่อเข้ากับคอมเพรสเซอร์อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน ก็เอาไว้ทดรอบอะไรแบบนี้ให้ได้ความเร็วรอบที่เหมาะสมนะครับ การขับด้วยสายพานเนี่ยก็เปิดโอกาสให้สามารถเนี่ยแต่งความเร็วรอบได้นะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับcapacity การทำความเย็นที่ต้องการนะครับ แต่ว่ามันก็จะต้องมีการ์ดมันก็จะต้องมีตัวตะแกรงป้องกันนะครับ แล้วก็เนื่องจากโหลดด้านข้างนะ lateral เป็นด้านข้างเนี่ยที่มันทำต่อ bearing ของ compressor เนี่ยนะครับ ก็ไม่ใช่คอมเพรสเซอร์ทุกแบบที่จะเหมาะสมกับการใช้การขับเคลื่อนแบบสายพานเนาะคือยังไงดี มีมอเตอร์นะครับ ต่อเข้ามาพูเล่ตัวหนึ่ง แล้วก็พูเล่ตัวหนึ่งต่อด้วยสายพาน แล้วก็คอมเพรสเซอร์ คือถ้าแบบนี้เนี่ยหนึ่งก็คือเขาบอกว่าต้องมีตะแกรงครอบใช่ไหมจะได้ป้องกันความปลอดภัย ส่วนอีกอันหนึ่งเนี่ย คือพอเราต่อสายพานแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีแรงที่ดึงรั้งนะครับ มันจะรั้งเพลาตัวนี้ มันจะรั้งเพลาตัวนี้นะครับ แล้วก็พวกแบริ่งหรือว่าลูกปืนที่มันคอย support เพลาขับของคอมเพรสเซอร์เนี่ย มันก็ต้องรับ load เอียงไปข้างนึงนึกออกไหมครับ เพราะมันถูกรั้งใช่ไหมก็เขาก็เลยบอกว่ามันก็ไม่ใช่ว่าคอมเพรสเซอร์ทุกแบบจะใช้กับการขับด้วยสายพานได้นะ การขับแบบนี้เนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็มักจะใช้กับ Transport Application ก็ใช้กับพวกรถห้องเย็นนะครับ ใช้กับห้องเย็นที่ต้องขนส่งเอาเนาะ เพราะว่าเราอาจจะต้องเอาคอมเพรสเซอร์เนี่ยเราอาจจะต้องให้คอมเพรสเซอร์เนี่ยถูกขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์ของรถเราอะนะครับ หรือว่าอาจจะมาจากเครื่องยนต์ดีเซลที่เอาไว้ใช้ขับคอมเพรสเซอร์โดยเฉพาะอย่างเงี้ยอีกเครื่องหนึ่งก็คือมันสะดวกกว่าสำหรับการห้องเย็นที่ต้องอยู่บนรถปิกอัพหรือรถบรรทุกอย่างเงี้ยนี่ก็จะเหมาะกับการขับเคลื่อนแบบสายพาน เพราะว่ามันก็หนึ่งคือมันก็เป็นเรื่อง เรื่องการจัดวางเครื่องยนต์กับตัวขับ หรือมอเตอร์มันนะ ถ้าเราจะใช้เครื่องยนต์รถยนต์มาเป็นตัวขับอ่ะมันก็จะต้องส่งกำลังผ่านพวก นี่แหละระบบสายพานอะไรพวกนี้แหละแล้วมันต้องเลี้ยวหักศอกบ้างอะไรบ้างมันจะไปตั้งแบบ เครื่องยนต์ต่อตรงเข้าเพลาคอมเพรสเซอร์เลยอะไรเงี้ยมันก็ ทำไม่ได้ไม่มีที่นะครับ ที่มันไม่เอื้ออำนวยหรือไม่ก็ต้องมีเครื่องยนต์อีกเครื่องหนึ่งโดยเฉพาะเลยเอาไว้ขับเคลื่อน คอมเพรสเซอร์โดยเฉพาะอย่างเงี้ยนะครับ